จะให้ดูความเรียบของผนัง นี่คือผนังที่ฉาบเสร็จ ตัวที่ยังไม่ skim ด้วยนะ เรียบแป้เลยเห็นไหมฮะเหลี่ยมคมแป๊ะเลยอันนี้เป็นเรื่องของฝีมือช่าง แล้วก็วัสดุที่เลือกใช้ ถ้าไม่เรียบทำไง เราใช้ปูน skim ผิวอีกทีหนึ่งซึ่งบ้านโครงการเราทุกอันนะ skim ผิวอีกชั้นหนึ่งได้ด้วย ใครๆก็อยากอยู่บ้านสวยๆครับ ผนังเรียบเนี่ยมันทำให้เราเวลาสัมผัสมันก็ได้อีก feeling ที่มันอีกแบบนึงแล้วก็เวลามองไปมันไม่เปิ่มปั๊มก็สวยงามครับถ้าผนังช่างทำมาฉาบมันจะหยาบก็แก้ไขด้วย skim coat ก็ได้ skim coat เหมือนผงแป้งอะฮะเอามาฉาบ แล้วก็ขัดอีกทีฉาบมาขัดมันก็จะเรียบคือผิวที่ skim coat แล้ว แต่เบื้องหลังเนี่ย skim coat มันจะผสมมาเหมือนครีมอะฮะมันมาป้ายแล้วพอนั้นเราก็แห้งเราก็มาขัดออกเวลาขัดแล้วมันก็เป็นผงอย่างเงี้ย อันนี้ขัดออกมาเป็นผง คือบ้านที่ต้องการความเนี้ยบอีกระดับหนึ่งส่วนใหญ่บ้านสั่งสร้างจะทำ skim coat ส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นบ้านโครงการก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผิวธรรมชาติ ผิวธรรมชาติจะเป็นผิวส้มเวลาจับจะเป็นเม็ดๆนิดนึงอันนี้ถ้าจับดูมันก็จะเรียบแป้เลย